เพราะเวลาบวชนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบเลี้ยงแกงเขียวหวานคนทั้งตำบล แหมพูดแล้วจะหาว่านินทาจะมีลูกน้อยอยู่คนซึ่งนางก็จะเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเงี้ยนะคุณแม่ จะบวช ปรากฏว่าโอ้โหกลับอุบลนี่คุณแม่เขานี่เชิญคนทั้งตำบลมางานบวชทำแกงเขียวหวานทำขนมจีนเลี้ยงคนทั้งตำบลว่าบวชไปได้15 วันกลับมา ถามว่าได้อะไรบ้างบอก ก็ได้กวาดลานวัด
อืม
ก็ไม่ได้ทำอะไรนั่งนั่งนอนนอนที่สำคัญคุณแม่ยังไม่รู้เลยว่าพระอุปัชฌาย์คืออะไรนี่ก็เลยถามว่าเนี่ยโถไปบวชอย่างนี้ฉันน่าสงสารพระอุปัชฌาย์กันจังเลยนะก็ทำหน้างงๆก็เลยแบบไม่รู้ว่าสิพระอุปัชฌาย์คืออะไรวะ รู้ คืออะไรพระอุปัชฌาย์คืออะไร ก็คือ หลวงพ่อ ไม่ใช่แล้วพระอุปัชฌาย์แปลว่าหลวงพ่อเอาใหม่พระอุปัชฌาย์คืออะไร พระอุปัชฌาย์ก็คือ อาจารย์ไม่ใช่พระอุปัชฌาย์ไม่ใช่อาจารย์พระอุปัชฌาย์คืออะไรพอจี้ไปจี้ไปเยอะ พระอุปัชฌาย์คืออะไรพระอุปัชฌาย์คือพระศาสดาโอ้โห นี่เป็นเอหิภิกขุเลยเหรอ
โอ้ โอ
เสีย้ดายแกงเขียวหวานแม่
ไม่ได้กวาดใจ
ไม่ได้กวาดแต่ลานวัด
ได้แต่กวาดลานวัดเห็นไหม
ก็เลยเป็นตัวอย่างว่าไม่เอาเสียดายค่าแกงเขียวหวานแม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบวชหรือไม่บวชมีอริยมรรค คือหนทางอันประเสริฐว่าทุกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมีกัลยาณมิตรคืออริยมรรค พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทางทรงชี้ มีพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นเพื่อนผู้ร่วมเดินทางมีมรรคคือหนทาง อยู่ที่ว่าเรา
จะ
พร้อมเมื่อไหร่ก็สลัดเหยื่อล่อและก้าวเดิน
แล้วก็ตามอริยสัจสี่นี้ไปใช่ไหมคะแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งคืออันเนี้ย
ใช่จ้ะ
ยังไม่มีใครให้คำตอบกับเพื่อนแบบคนนี้ได้เลยนะคะ
จ้ะ
คือเพื่อนแบบคนนี้เนี่ยคือนางก็เป็นตุ๊ดยังไงก็ยังมีลักษณะแต่งตัวเป็นผู้ชายอยู่นะคะคุณแม่ แต่ประเด็นคือนางไปสักคิ้วมา แล้วพอสักคิ้วเสร็จ แม่ขอให้บวชให้เราจะทำยังไงกับคิ้วที่มันสักไปแล้วดีคะคุณแม่คะ
ก็บวชแบบมีคิ้วอ่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
โอ้ยพระพม่ามีคิ้ว คิ้วที่สักไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน
จะไม่เป็นที่ครหาเวลาออกไปรับบิณฑบาตใช่ไหมครับว่าเฮ้ย พระไม่คิ้วโกงใช่ไหม
นี่พม่าทั้งประเทศมีคิ้ว แต่ที่สำคัญคือเขามีเจตนาในการบวช เพื่อ ที่จะทำให้แม่เขา มีความพอใจยินดีที่มีลูกหนึ่งคนที่ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัส จริงนะอันนี้คุณแม่ก็ตอบแบบให้กำลังใจนะจริงเปล่าล่ะ
เพราะฉะนั้นบวชได้นะเธอหาคำตอบมาให้แล้วนะจ๊ะ กั <laughs> งวล จะต้องไปลบรอยสักคิ้วสักได้1 สัปดาห์แม่บอกบวชให้หน่อย